มีดพร้าเขาพระนะครับ วันนี้ขอนำมาทำความรู้จักกับ มีดพร้า ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่จะมี คำเขียนอยู่ที่ ขอบเหล็กนั่นแหละครับว่า ข.พ. ก็คือ พร้าเขาพระนะครับ พร้าเขาพระนี้ มีโรงงานผลิตอยู่ที่ บ้านบนควนนะครับ หมู่ 6 เขาพระ แถวแถวมัสยิดบนควนนั่นนะครับ จุดเด่นของมีดพร้าเขาพระที่เขาว่าเขาชอบใช้กันนะครับ ก็คือ คมมันยาว คมจะยาวกว่ามีดพร้าทั่วไป แล้วก็มีความโค้ง ที่เหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญคือเหล็กชั้นดี คมดี ใช้ได้นาน แรมนี้ใช้มา 2 ปีกว่าแล้วเหมือนกันนะครับ เนี่ย ถางสวนยาง ไม่ได้ใช้เครื่องตัดหญ้า ใช้มีดพร้าเขาพระนี่แหละครับ ว่างๆ ก็ถางไปเรื่อยๆ มีดพร้าเขาพระเนี่ยครับ ก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเข้าไปเยี่ยมนะครับ ตอนเด็กๆ พ่อเคยพาไปครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นบังอายุเยอะแล้ว ตีกับมืออยู่เลย สมัยนู้น น่าจะปี 30 ตอนนู้นแหละครับ ผมเคยไปกับพ่อครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังเห็นพร้าเขาพระขายอยู่ ก็เลยอยากให้ได้รู้จักกันว่า ของดีของรัตภูมิระดับตำนานอีกชนิดหนึ่งก็คือเนี่ยครับ พร้าเขาพระนะครับ ถ้าลองหาซื้อก็ลองเลย ถ้ามีโลโก้ ข.พ. นั่นแหละ หมายถึงว่าเขาพระนะครับ พร้าของดีที่รัตภูมิบ้านเรา